ไหนดูดิได้เปล่านี่ไง Super Flint and Steel นะครับโหนี่เป็นสีรุ้งเลยนะครับจังหวะนี้ยืนดูดิ เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมไป killer เกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้กับ Minecraft Challenge นะครับผมซึ่ง Minecraft Challenge ในวันนี้นะครับผมอ่าเราจะสามารถ craft อ่าไฟแช็กนะครับผมแบบใหม่เพิ่มขึ้นมาได้นะครับแบบว่ามันจะมีไฟอ่ะครับผมที่จะให้ของที่แบบโคตรโกงกับเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกเราก็จะเป็นต้องตัดไม้ก่อนเลยนะครับผมซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะมีเจ็ดหรือแปดแบบเนี่ยแหละนะครับผมก็จะเป็นแบบว่าไฟแต่ละประเภทนะครับที่จะแบบ drop ของต่างกันนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยผมต้องหา gravel นะครับเฮ้ยอ้าวเจอหมู่บ้านด้วยครับตรงนี้น่าจะมี gravel หรือเปล่าวะแบบเราต้องการ flint เยอะๆเลยวันเนี้ยเช็คก่อนแป๊บนึงนะฮะมีไหมเนี่ยเอ้าเหมืองหลอกปะเนี่ยโหผู้ชม <laughs> เจอเหมืองหลอกแบบสองอันเลยฮะแย่ว่ะไปหมู่บ้านก่อนก็ได้ถ้าเป็น gravel ตรงนี้น่าจะมีนะนี่ไงเจอแล้วเออแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาขุดดีกว่าเพราะแบบเราไปปล้นอุปกรณ์ที่หมู่บ้านก่อนดีกว่านะครับจังหวะเนี้ยอ่าเนี่ยมีร้าน blacksmith พอดีนะครับเยี่ยมเลยเอาล่ะไหนดูซิมีของอะไรให้ปล้นหรือเปล่านะฮะจังหวะนี้ฟึบอุ้ยมีเกราะครับผมแล้วมีเพชรด้วยนะโอ้โหโคตรดีนะครับผมมาถึงได้เพชรแล้วเหรอมีอยู่เพชรสองอันอ่ะโอ้เดี๋ยวมี ravine ตรงนี้ด้วยนะฮะอะไรมันจะแบบฟลุกขนาดนี้วะเนี่ยโอเคตอนนี้ของที่จำเป็นก็ผมต้องการอุปกรณ์หินก่อนแล้วกันนะฮะเพชรสองอันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าแบบจะใช้ทำอะไรนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ขุดหินตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันโอ้ตอนนี้มันมีทางลงมาเป็นเหมืองด้วยนี่หว่าเยี่ยมเลยโอ้มีแร่เหล็กด้วยครับจัดซะหน่อยแล้วกันนะแต่มาถึงนี่ก็แบบโคตรดีอ่ะ <laughs> ได้ชุดเกราะแบบโอ้โหทั้งตรงตัวทั้งเกงเลยครับถือว่าแบบป้องกันได้เยอะเลยนะตอนแรกอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปปล้นเหล็กฟรีจาก iron golem ด้วยนะฮะเอ้ยตรงนี้ก็มีอีกนี่หว่าโอเคเดี๋ยวยืมเตาเผาตรงนี้เผาเลยแล้วกันนะฮะง่ายดีเผาเหล็กตรงนี้ไปก่อนนะครับผมแล้วก็ทีนี้เอาเป็นอ่าขวานแล้วกันนะฮะที่ขุดดินนะครับผมประมาณนี้โอเคเสร็จแล้ว iron golem ขอปล้นเหล็กฟรีหน่อยนะต่อขึ้นมาครับหนึ่ง สอง สามโอเค come on man มาดิมาดิเออโอ้ยอ๋อมันต้องสูงสี่ป่าวะแป๊บนึงใจเย็นนะอ่าหนึ่งสองสามสี่โอเคอ่าก็มาดิครับผมเออเอาเหล็กฟรีมานะครับผมเกือบตายนะฮะโอเคมาเรียบร้อยนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวผมว่าเรา craft จอบก่อนดีกว่าเออผมต้องการอาหารฮะ <laughs> จะตายอยู่แล้วเนี่ยเออเอาเป็นหินโอเคขออาหารหน่อยนะครับเอาล่ะประมาณนี้เออแล้วจริงๆเนี่ยผมน่าจะได้แลกของกับพวก villager ด้วยแหละเพราะแบบเราจะเป็นจะต้องเอา emerald มานะครับผมมันเป็นหนึ่งในอ่า flint and steel นะฮะแต่ตอนนี้ปล้น gravel ก่อน <laughs> ต้องการนะครับผมอ่าได้มาหนึ่งแล้วอย่างแรกเริ่มจากเนื้อหมูก่อนดีกว่าเออผมจำได้แล้วเนื้อหมูเนี่ยจะเป็นอันที่แบบให้อาหารกับเรานะครับแต่ตอนนี้ขอขนมปังก่อนแล้วกันเนื้อหมูงั้นเหรอแถวนี้จะมีป่าวะเดี๋ยวลองวิ่งหามาหนึ่งนะฮะเอาล่ะเจอเจ้าหมูแล้วขอเนื้อหน่อยนะเนี่ยผมเอาเนื้อหมูมานะครับแล้วก็ขาไปครับผมปึ๊บเอาล่ะ pick and steel นะครับอ่าไหนดูดิมันจะได้ของอะไรจุดไปนะครับนี่ก็จะเป็นไฟสีชมพูใช่ไหมลองยืนดูครับปึ๊บเอาล่ะมันก็จะมีอาหารเด้งออกมานะครับผมก็ easy นะฮะ easy <laughs> ยืนแช่ไว้เงี้ยแหละเออประมาณนี้ประมาณนี้เฮ้ยเดี๋ยวมันยังติดไฟอยู่นี่ว่ะลงน้ำก่อนใจเย็นเฮ้ยช้า เออใช่ผมต้องทำไอ้นี่ก่อนเลยทำถังน้ำครับเพราะว่าแบบ <laughs> จำเป็นต้องดับไฟนะฮะโอเคคือวันนี้เนี่ยแบบเราจะต้องแบบยืนแช่ไฟแล้วก็เอาของ โอ พี อย่างเงี้ยทีนี้ก็แบบจำเป็นต้องมีน้ำไว้ครับโอ้มีไข่พวกอ่าหมูวัวแกะอะไรด้วยนะครับเนี่ยแต่ตอนนี้เรากลับหมู่บ้านก่อนแล้วกันนอนก่อนฮะจังหวะเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวฝั่งนี้มีอ่าทะเลทรายด้วยเหรอก็ดีเหมือนกันนะฮะแต่ตอนนี้แบบนอนก่อนดีกว่าขอยังไม่เอาตอนกลางคืนนะฮะนอนก่อนครับผมปึ๊บเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้เรามีเพชรแล้วนี่หว่าแสดงว่าผมทำไอ้นี่ได้แล้วครับผมนี่ฮะ diamond and steel ครับผมโอ้โหไม่จำเป็นต้องลงเหมืองเลยอะได้มาแล้วอะโคตรโกงนะครับมาเดี๋ยวผมให้ดูว่าแบบมันทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างแรกผมต้องทำบ่อแช่ก่อนปึ๊บไว้ตรงนี้แล้วก็จุดไว้ตรงนี้ครับจังหวะนี้ยืนไปดูฮะของที่เด้งออกมาโอ้โหมีเพชรนะครับผม netherite โอ้โห bedrock ด้วยนะครับอุ้ยแช่ก่อนแช่ก่อนของโคตรโกงนะครับแต่ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าให้ม็อบเนี่ยโดนเผาแทนก็ได้นะเดี๋ยวลองเป็นอ่าเจ้าหมูนี่ได้ป่าวะอ่านี่หมูหมูลองโดน burn หน่อยดิจังหวะนี้จุดไปครับได้ป่าวะเอ้ย creeper อ่ะ creeper โดนเผาดิเอ้าไม่โดนเผาเหรออ่าผมลืมตักน้ำครับแป๊บนึงผมไปเอาน้ำก่อนน้ำของเราว่าไง creeper come on man ตายซะแป๊บนึงเรายังไม่ได้อัปเกรดอุปกรณ์เลยนี่หว่านะฮะเอ้ยอ่ะเดี๋ยวผมปั๊มของต่อนิดนึงนะครับผมก็จุดไว้ตรงนี้ยืนไปนะฮะขออีกสักหน่อยแล้วกันนะครับผมปึ๊บอย่าตายนะอย่าตายนะ <laughs> ประมาณนี้โอเคลงมาก่อนนะครับไหนดูดิเพชรนี่น่าจะได้พอแล้วนะครับดูดิโอ้โหยังเยอะนะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามาเปลี่ยนอุปกรณ์กันดีกว่านะฮะ เอาล่ะมาเรียบร้อยนะครับผม <laughs> โยนของเก่าทิ้งกันดีกว่านะฮะเสร็จแล้วก็เผาทิ้งมาเลยไหมมันเผาได้ป่าวะเนี่ยเผา item เนี่ยเออช่างมันตอนนี้โอ้โหมาถึงก็ full diamond แล้วครับเจ้าวันนี้แต่มันยังไม่จบครับผมยังมีอีกขั้นหนึ่งฮะเอาล่ะมาเราจะทำอ่าอัปเกรดเป็น netherite นะครับผมไม้ไม่พอฮะตัดตรงนี้เอาแล้วกัน smithing table นะครับผมแล้วก็อัปเกรดทั้งตัวเลยไปนะครับ เอาล่ะมาเรียบร้อยครับผม full netherite นะฮะจังหวะนี้แล้วก็เออว่ะเราเจอหมู่บ้านใช่ป่ะแสดงว่าเราก็จะมีหนังสือนะครับเราสามารถเอาหนังสือมา craft ได้คุณผู้ชมว่าแต่มันอยู่อยู่ไหนวะน่าจะมีนะหนังสืออ่ะเพิ่มเอ้ยเดี๋ยวอ่ามี emerald แล้วเหรอเฮ้ยดีเลยครับตอนแรกผมคิดว่าผมต้องแลกของกับ villager ซะแล้วอ๋อมีหนังสือไหมครับนี่ <laughs> เจอหมู่บ้านทั้งทีไม่มีเลยเหรอโอ้แย่ว่ะเหมือนจะต้อง craft เองปะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรหนังสือไว้ก่อนนะครับอ่าต่อไปก็จะเป็นไฟแช็ก emerald ดีกว่าครับผมอ่าอ่า flint เราหมดแล้วเหรอปั๊มเพิ่มแป๊บคือไฟแช็กหนังสือเนี่ยมันจะช่วยให้เราได้อ่า enchant นะครับคุณผู้ชมเอาล่ะได้ flint ประมาณนี้ก็ดีแล้วครับต่อไปเอา emerald มา craft นะผมนี่ emerald and steel นะครับอ่าน้ำผมอยู่ไหนวะเมื่อกี้อ่าผมอยู่ตรงน้ำพุก็ได้นะฮะแต่วันนี้ก็จุดไปตรงนี้เลยนะครับยืนไว้อ่าเฮ้ยนี่มีแอปเปิลอ่าแอปเปิลทอง enchant ด้วยนะครับผมอุ้ยแต่ไฟมันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยแป๊บนึงโอ้ได้มาสามลูกแล้วครับเอ้ยเอางี้ดิผมกินแล้วใช่ป่ะแล้วผมก็ยืนแช่ไว้เออน่าจะได้อยู่นะนี่มีกันไฟด้วยครับอ่าวันนี้เอ้าเฮ้ยไม่ได้นี่หว่าอ๋อคือผมต้องแบบเหมือนแบบติดไฟอะไรอย่างงี้ว่าโดนไฟเผาอะเออว่ะโอ้โหแย่เลยแล้วถ้าเป็นไอ้ลุงเนี่ยได้ปะลุงช่วยติดไฟให้หน่อยดิเฮ้ยลุงมันไม่โดน burn เหรอเออว่ะลุงไม่โดน burn ครับคือแบบเราโกงไม่ได้เลยอะกะว่าแบบจะไม่มี damage ไงเอ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกว่าเราเอาปลามา craft ได้นี่หว่าเอามาสักตัวหนึ่งดิจังหวะนี้นี่ไงเจอน้องวัวแล้วนะครับฟึบขอกินนมหน่อยนะ ล้างสถานะแป๊บนึงครับโอเคเสร็จแล้วตรงนี้มีน้ำใช่ไหมก็อยู่เนี่ยแหละจุดไปครับผมจังหวะนี้อ่าโดน burn ไปครับพอใกล้จะตายค่อยลงมาครับผมจังหวะนี้ลงมาครับผมอ่าวิโทเทมโคตรเยอะเอ้ยจริงผมถือโทเทมไว้ก็ได้นะถือเอาไว้แบบนี้ครับผมถือไว้สองมือเลยนะฮะไป ระเบิดครับตุ้มโอเคโอเคแช่ก่อนเอาต่ออีกหน่อยแล้วครับจังหวะนี้เอ้ยเดี๋ยวอ๋อมันได้กันไฟมาด้วยอ่ะไอเนี้ยโทเทมอ่ะไหนวัวอยู่ไหนขอใหม่ดิต้องมีวัวอยู่ข้างๆครับตอนนี้โอเคทำให้กันไฟละเอาตรงนี้แหละจัดไปครับผมต่อฮะปึ๊บออกมาผมแล้วก็ลงมาแช่นะฮะโอเคคุณผู้ชมของประมาณนี้น่าจะพอนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยโทเทมเนี่ยเอาไปก่อนเลยโทเทมมันเยอะเกินไปหรือเปล่าผมพกไว้แค่อันเดียวพอแล้วครับมันเยอะเกินไปอ่ะโอเคแล้วก็แอปเปิลทอง enchant โอ้โหโคตรเยอะนะฮะไม่ต้องกลัวแล้วมั้งเนี่ยตักน้ำไว้หน่อยนะครับต่อไปผมว่าต้องลงเหมืองคุณผู้ชมเราต้องการแร่ทองครับเออว่าแต่ผมขอลอง craft ปลาแป๊บนึงเอาปลามานะครับแล้วก็ flint อ่านี่ไง flint and steel นะครับไหนดูดิได้อะไรจังหวะนี้เออเดี๋ยวนะ <laughs> ได้ถังปลากันเหรอฮะโอ้โหโคตรดีเลยหยอกหยอกจริงไม่จำเป็นเลยเนี่ยเอาไปเอาไปคือเหมือน craft เพื่อแบบเอาไป craft ของอย่างสุดท้ายนะครับก็คือไฟแช็กอย่างสุดท้ายเนี่ยมันต้องเอาแบบทุกอย่างมารวมกันอ่ะคุณผู้ชมเอา sugar cane มาสิผมว่าเราต้อง craft หนังสือเองแล้วแหละแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมนอนก่อนฮะจังหวะนี้ขอนอนหน่อยนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวเราลงเลวินกันดีกว่าครับผมไปหาแร่ทองกันฮะโอ้โหมอนโคตรเยอะนะครับโดดไปเลยฟืบเอาล่ะเฮ้ยไอ้เขียวโดดลงมาโดดตามลงมาทำไมวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวนะเนี่ยอะไรพวกนี้มันเหมือนแบบทำไมมันดูแค้นผมจังเลยนะฮะตรงนี้มีอะไรหรือเปล่ามีทางลงด้วยครับปึ๊บเอาล่ะมีเหมืองเพิ่มนะครับผมโอ้โหแร่เยอะว่ะเอาว่ะมีเหมืองต้องลงไปแล้วครับจังหวะนี้อุ้ยดิดิลงลึกเหมือนกันนะเนี่ยไอ้ตรงนี้มีดอกไม้ด้วยเหรออ่าผมขอลองต่อไปดูแป๊บนึงนะฮะรู้สึกสงสัยมีอะไรหรือเปล่านะโอเคสุดท้ายมันเชื่อมมาอยู่ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราลงไปเลยแล้วกันนะครับลงมาตรงนี้แล้วกันโอเคเฮ้ยมีเพชรด้วยว่ะแต่แบบ <laughs> เราเจอไปแล้วเฮ้ยแต่ว่าก็ได้อยู่แหละมีเพชรแสดงว่าเดี๋ยวน่าจะมีทองหรือเปล่านะทำไมผมชอบมาเจอเพชรตอนที่แบบมันไม่มีค่าแล้วอ่ะสำหรับผมอ่ะแต่ขุดไปหน่อยแล้วกันนะครับรู้สึกเสียดายไม่ได้ขุดตอนนี้ต้องการทองนะครับมีหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหบ่ออย่างใหญ่นะครับไม่มีเลยเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วโอ้โหอยู่สุดทางเดินเลยครับขอทองหน่อยนะครับผมมาเรามาเผากันเลยดีกว่าไหมนี่ <laughs> blast furnace ออกมาโคตรเยอะเลยครับจังหวะนี้ก็จัดไปเลยแล้วกันเผาไปฮะแล้วก็ผมน่าจะต้องทำอ่า flint and steel ปกติด้วยเอาไว้แบบเผาของนะฮะอ่าของไม่ต้องใช้นี่เนื้อนี่ไปแล้วก็แร่เหล็กผมเผาไปเลยดีกว่านะจังหวะนี้อ่าเผาไปฮะทีนี้ขุด obsidian รอหน่อยดีกว่าอ่าขุดตรงนี้ครับผม โอเคครับผมมาสิบบล็อกพอดีเลยนะครับจังหวะนี้ก็เดี๋ยวผมทำไว้ตรงนี้เลยดีกว่านะฮะโอเคฉันเลือกนายตรงนี้เลยละกันปึ๊บวางขึ้นมาครับผมแล้วก็วางตรงนี้ไปนะครับจดไว้เลยนะครับผมโอเคแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมรออ่าแร่ก่อนนะครับนี่ไงทองได้แล้วจังหวะนี้ craft เลยละกัน Gold and Steel ครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยววางน้ำไว้ก่อนตรงนี้ปึ๊บแล้วก็ไปครับจังหวะนี้ขอได้ทองเยอะๆนะเอาละก่อนจะตายลงไปแช่ครับผมโอ้ไหนดูดิเฮ้ยบล็อกทองออกมาเยอะอยู่เฮ้ยจริงๆผมกินอันนี้ได้นี่หว่าแอปเปิลทองอันเนี้ยเพราะมันไม่มีกันไฟใช่ปะนี่ไงลุยต่อดีครับและนี่คือความโกงในการปั๊มทองของผมนะฮะโอเคได้อยู่นะตอนประมาณนี้ก็แร่ทองโอ้โหเยอะแล้วนะเอาอีกนิดนึงแล้วกันรู้สึกแบบอยากปั๊มให้มันสะใจนะฮะไหนๆแล้วก็ปั๊มเลือดได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยปึ๊บเอาล่ะน่าจะพอแล้วหรือเปล่านะ ทองเยอะขนาดนี้ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วครับแล้วก็เหล็กโอเคคือเหล็กเนี่ยผมกะจะทำเป็นแบบ anvil อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เนี่ยโยนของที่ไม่ต้องการไปดีกว่านะครับผมเนื้อก็เดี๋ยวผมกินเป็นเนื้อหมูเอาแล้วกันนะครับจะได้พกแบบไว้อันเดียวอะไรอย่างเงี้ยเอาล่ะประมาณนี้ผมเก็บ blast furnace ไว้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่าไหมไออ่าหนังสือเดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน <laughs> ไปก่อนเลยจะรอดหรือเปล่านะปึ๊บมาแล้วครับจังหวะนี้เอาล่ะขอเจอ Nether Fortress แบบง่ายๆหน่อยได้ไหมอะแล้วก็เดี๋ยวผมเตรียมทองไว้แลกอ่ะอันนี้แล้วกันเฮ้ยโอ้โหมาถึงก็เจอเร็วเลยเหรอเอาไปก่อนไปก่อนอ๋อจริงๆเดี๋ยวผมวิ่งหา bastion น่าจะดีกว่านะไว้เจอกันนะพวกเฮ้ยมาถึงให้สองอันเลยเหรอ <laughs> โคตรดีนะครับผมผมต้องการแลกกับ piglin แบบเยอะๆเลยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเอ้ย Nether Fortress นี่ว่ะโอ้โหอยู่ข้างหน้าเลยครับโคตรโชคดีเอาล่ะงั้นเราไปล่า blaze ก่อนเลยดีกว่าไหมแล้วก็เดี๋ยวเรากินอ่านี่ครับผมแบบกันไฟเอานะฮะเอ้ยแต่ไหนๆแล้วผมขอ craft ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเอา Ender Pearl มา craft เป็นอ่า Flint and Steel นะครับจังหวะนี้ Pearl and Steel ครับผมอ่ะไหนขอดูดิมันจะได้ของอะไรจัดไปครับปึ๊บเอาล่ะเด้งออกมาเรียบร้อยนะครับผมก็จะเป็นอ่า item นะครับผมโทเทมนี้ผมทิ้งไปดีกว่านี่มันจะเป็นแบบว่าโฮเอาไว้ teleport นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าอย่างน้อยกินอันนี้ก่อนนะครับผมเสร็จแล้วผมจะคลิกขวาฟึบโอ้โหนี่นี่ warp ขึ้นมาบนนี้เลยนะครับโคตรโกงเอาล่ะเรา warp ไปต่อดิ ปึ๊บโอ้โหนี่เนี่ยโกงจัดอะดูดิคลิกขวาฟึบฟึบเลยอะ เอาล่ะ blaze เรามาลุยกันหน่อยดีกว่านะฮะจังหวะนี้ขอหน่อยขอแท่ง blaze หน่อยเอาละฮะเนี่ยเวลานี้ครับผมเราสามารถ warp มาตรงเนี้ยเพื่อแบบแลกของไว้ใช่ปะเสร็จแล้วเราก็ warp กลับขึ้นไปได้ครับอ่าไปตรงนี้นะผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายนะเนี่ยปึ๊บโอเคครับผมกลับมาตรงนี้เรียบร้อยนะฮะแล้วเราก็ปล่อยตัวนั้นแลกไปโอ้ได้เกิดมาโคตรเยอะเลยนี่หว่าใจเย็นนะค่อยๆคุยกันเอาล่ะผมว่าผมลองไปที่อื่นมั่งดีกว่านะฮะเพื่อแบบจะเจอที่ดีๆครับผมอย่างชอบเลยแบบแค่คลิกขวาก็ warp ไปได้โอ้ยทะลุนิดนึงนะฮะเฮ้ยมีอะไรเปล่ามีทองก็เหรอไม่เป็นไรเอาล่ะตรงนั้นมี blaze อยู่นะครับ warp ไปเลยได้เปล่าวะปึ๊บเอาล่ะมาลุยกันหน่อยดีกว่า อู้นี่นี่โคตรเยอะเลยนี่หว่าตรงเนี้ยใจเย็นนะทำไมมันเยอะจังวะผมว่าผมอ่าควรไปดีกว่าเอาล่ะแปดแท่งน่าจะพอแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปหา bastion ดีกว่าเออเออแต่ผมรู้สึกแบบ <laughs> เอาอีกนิดนึงแล้วกันโอเคสิบแท่งพอแล้วพอแล้วเราจะไปทางนี้แล้วกันนะครับผมหวยเทพนี้แบบโคตรสะดวกอะ warp ไปแบบได้ทุกที่เลยครับฟืบไปไม่ว่าไกลแค่ไหนก็ไปได้เออใช่แล้วผมก็ลืมไอ้ piglin ตัวเดิมไปด้วยนะครับแต่ช่างมันเราไปหาแลกใหม่ก็ได้ฟืบเอาละฮะเจอละจังหวะนี้อ่าลุยตรงไหนก่อนดีวะเนี่ยผมจะบุกเข้าไปเลยดีป่าวะคุณผู้ชมอ่าขอกินแอปเปิลทองสักหน่อยแล้วกันแล้วก็ทีนี้อ่าเตรียมทองไว้ฮะเอาชุดหนึ่งก่อนโอเคบุกเข้าไปเฮ้ยลงลงลาวาเฉยเอาละขอ fight กับไอ้พวกอ่าพวกนี้ก่อนนะครับโอ้ยโอ้ยไอตัวที่แลกได้มาแลกเลยมาตัวที่ไม่แลกก็มาบวกกันเออตัวไหนสนใจแลกของมาเลยจ้าอุ้ยมีบล็อกทองให้ด้วยอ่ามีหน้าไม้แบบนี้ก็สะดวกดีครับเพราะผมยังไม่ได้ทำธนูเลยอะเฮ้ยเหมือนมีคนจะแบบสนใจมาแจมอีกนะฮะเดี๋ยวผมเตรียมของมาหนึ่งอันนี้นี่เดินมาเพื่อนเดินมาเพื่อน <laughs> เรามาแจมมาดีกว่าโอเคเอาละฮะโอ้มีโพสิบหกอันแล้วนะครับจังหวะนี้ก็เรากลับกันเลยดีกว่าเนาะนี่ผมจะวางไว้ประมาณตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะวางเข้าไป โอ้ยโอ้ยมาเลงอะไรกันตรงนี้เนี่ยไม่เอาใจเย็นดิครับผมแค่จะกลับเองนะเฮ้ยหาเรื่องกันนะเอางี้เราต้องหาอะไรแบบหยุดมันแล้วครับเอาทองไปเอาทองไปเออจะได้ไม่สนใจเราเราจะได้กลับบ้านอย่างสบายใจนะฮะจุดไปเลย let's go แล้วก็ต่อไปเนี่ยผมจะต้องเออเดี๋ยวนะมาโผล่ตรงนี้กันเหรอผมจะต้องทำอ่านหนังสือนะครับว่ายังไงกันวะเนี่ยทำไมมาโผล่ในถ้ำอะไรก็ไม่รู้อ๋อเหมือนจะอยู่ในทะเลซะด้วยแฮะนี่ไงเรียบร้อยครับผม <laughs> ทำไมมาโผล่ในเหมืองแบบนี้วะเนี่ยโคตรแปลกเลยโอเคขึ้นมาก่อนอ่าโอ้โหอยู่กลางมหาสมุทรด้วยแย่ที่สุดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังมีนี่อยู่นี่ว่ะมีเกาะฮะโอ้โห แย่ <laughs> ผมควรจะต้องออกเดินทางนะฮะยังดีที่ผมมีที่วาร์ปอันนี้นะเนี่ยผมยังไปเรื่อยๆได้อะไปไปยาวๆครับจังหวะเนี้ย ParKilleRz ผู้ติดอยู่กลางมหาสมุทรนะครับโอ้โหน่าสงสารว่ะเออเอาล่ะโอ้โหเจอเจอผืนแผ่นดินสักทีนะฮะต่อไปผมต้องหาอ่า sugar cane นะครับเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันเกาะอีกเหรอจริงวะเนี่ยไม่รู้ว่าอ่ะอันนี้ sugar cane เก็บไปก่อนนะครับตกลงมันเป็นเกาะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่แบบผมต้อง craft หนังสือให้ได้ฮะกระดาษแล้วก็หนังอ่ะเรียบร้อยมาแล้วก็ flint and steel อันสุดท้ายนะครับน่าใช่นะน่าใช่อันสุดท้ายนะมาเผาก่อนเลยปึ๊บเนี่ยผมเอ้ยอ๋อตัวผมยังไม่ติดไฟนี่หว่ามีวัวปะวะอ๋อนี่เรายังติดเกาะจริงด้วยนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรถือว่าเป็นเกาะที่ใหญ่อยู่เท่าที่ดูแล้วฮะเกาะนี้ไม่มีวัวเลยครับผมเราต้องรออย่างเดียวละแล้วก็เดี๋ยวเรามา craft อันนี้รอดีกว่าอ่า Eye of Ender นะครับเอาสักสิบก่อนแล้วกันเนาะจังหวะนี้ฟืบแต่ก็สะดวกอยู่นะเพราะแบบเราสามารถ warp ได้เรื่อยๆนะครับเอ้ยเดี๋ยวเผลอไปมองตา Enderman เฮ้ยใจเย็นนะเพื่อนเราเผลอไปมองตานายนิดเดียวเองอะเออตายซะโอเคมาเตรียมตัวดีกว่านะครับผมหมดแล้วมา Book and Steel นะครับผมจุดไปแล้วก็ยืนไปครับจังหวะนี้เอาล่ะเหมือนแบบมันก็จะ enchant ในตัวเราให้นะครับเพราะฉะนั้นก็ enchant ไปเลยฮะโอ้ยเดี๋ยวจะตายโอ้ยมี Frost Walker เหรอแย่แย่เลยผมบอกเลยอ่าผมต้องลงน้ำยังไงเนี่ยเอออันนึงผมต้องมาอยู่ตรงนี้แหละจุดไปก่อนนะครับอ่าผมต้องกินแอปเปิลทองอันเนี้ยโอเคป่ะต่อไปครับลุยขอ enchant หน่อยมันจะดูเหมือนแปลกๆนะครับผมที่แบบเราต้องยืนให้แบบไฟเผาอะไรเงี้ยแต่แบบมันจะต้องออกมาดีแน่นอนฮะเอาล่ะประมาณนี้น่าจะพออยู่นะครับผมก็ <laughs> enchant ไปเยอะแล้วนะฮะต่อไปเดี๋ยวผมว่าผมจะ craft แบบสุดยอดอ่าไฟแช็กแล้วนะครับผมมารู้สึกแบบมันจะเอาทุกอย่างมารวมกันแบบเนี้ยยัดเข้าไปนะครับผมไหนดูดิได้เปล่านี่ไง super flint and steel นะครับโหนี่เป็นสีรุ้งเลยนะครับนี่เป็นไฟสีรุ้งครับผมจังหวะนี้ยืนดูดิไหนดูดิได้อะไรโอ้โหขวดเวลครับผมขวดเวลโคตรเยอะเลยแล้วก็มีหนังสือด้วยเหรออะไรวะเนี่ยเอาล่ะจังหวะนี้เดี๋ยวเราต้องมาลองดูดีกว่านะครับผมโอ้โหดูดิโคตรเยอะเอ้ยนี่แบบแค่เราติดไฟเราก็ได้ของแล้วนี่หว่าใช่ปะก่อนอื่นผมขอปาเวลก่อนแล้วกันนะครับเอาล่ะตอนนี้เวลเราเยอะมากเลยครับอ่าก่อนอื่น <laughs> ทำ anvil ก่อนแล้วกันขอ anvil หน่อยนะครับฟืบเราจะได้แบบว่าตีบวกกันได้นะครับมาไหนดูซิมันมีอะไรมั่งโอ้โห Flame X ครับผมนี่มันระดับสิบหมดเลยนี่หว่านะฮะอย่างนี้เราต้องตีบวกซะแล้วก่อนอื่นอ่าผมขอจัดสะท้อนสิบซะหน่อยแล้วกันเฮ้ยของเยอะผมขอแบบตัดไม้ก่อนเราต้องทำกล่องไว้แล้วครับของมันเยอะจัดเอาละฮะเอามาขอกล่องใหญ่เลยครับจังหวะเนี้ยก็เก็บของไปให้หมดนะครับเราจะได้แบบเลือกถูกอะไรเงี้ยโหดูดิของเยอะจัดเก็บไปเฉพาะหนังสือดีกว่าเอาล่ะวิกันระเบิดครับอันนี้เอาเลยนะฮะ sharpness สิบก็เอาเฮ้ยเดี๋ยวผู้ชมเฮ้ยมันมี multi-shot สิบด้วยอะขอลองหน่อยดิจัดไปครับผม multi-shot สิบอ้าวเฮ้ยไม่ได้เหรอเหมือนแบบว่าอันนี้มัน enchant ไปหลายอันเกินนะฮะแย่ว่ะโอเคไม่เป็นไร enchant ก่อนก่อนก็ได้ protection ผมยัดอะไรไปสักอันแล้วกันนะฮะอ่ารองเท้าแล้วกันโอเคกันระเบิดก็เอาใส่อะไรดีวะอันนี้แล้วกันไม่ได้เหรอเฮ้ยยัดไม่ได้เลยฮะ กันระเบิดสิบแต่ไม่เป็นไรแล้วดาบละฮะดาบผมขอ sharpness X เอ้ยไม่ได้เหรอคือมันน่าจะเยอะเกินไปนะเนี่ยไม่เป็นไรขอใหม่ก็ได้แป๊บนึงปึ๊บขอดาบใหม่แป๊บนึงฮะเอาล่ะมาทีนี้เราก็ใส่ sharpness สิบได้แล้วครับจัดไปนะครับผมดาบนี้มันแบบรวมอะไรไว้เยอะเกินแน่เลยเนี่ยโอ้แต่แอบเสียดายหน้าไม้นะครับแต่ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ได้แล้วอ่าเลยเตรียมลูกธนูไปนะครับผมแล้วก็มีอ่าของพวกนี้นิดหน่อยโอเคฮะจริงๆผมคิดว่าของประมาณนี้ผมน่าจะสู้ได้แล้วนะเออเอาล่ะมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมอ่า Eye of Ender ไปทางไหนครับไปทางนี้โอเคไปล่องมหาสมุทรอีกแล้วนะครับแต่วิธีของผมก็คือการ warp ไปแบบนี้แหละฮะจริงๆชีวิตก็ลำบากเหมือนกันนะผู้ชม <laughs> ไม่เจอฝั่งเลยอะโอ้นี่ผมจะต้องว่ายน้ำไปอย่างนี้ตลอดเลยเหรอเอ้ยเดี๋ยวอ่าเจอแล้วขึ้นฝั่งแล้วครับโอเคโอเคไปทางนี้ต่อปึ๊บอ้าวเฮ้ยกลับหลังเหรอเอ้าแต่ดีนะครับพอมีแบบอุปกรณ์ warp อันเนี้ยโคตรสะดวกอะปึ๊บไปทางนี้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอ่าไปทางไหนต่อครับปึ๊บอ้าวย้อนกลับแล้วว่ะเฮ้ยอ้าวผู้ชมลงแล้วครับจังหวะนี้งั้นอย่างนี้แล้วก็ขุดไปเลยดีครับผมไปเอาล่ะเฮ้ยไม่เจอว่ะแสดงว่าผมต้องขุดหาเพิ่มแล้วอ๋อไม่เจอแป๊บนึงอันนี้ไวเท่าไหร่นะยี่สิบเก้าเหรอเอ้ยยี่สิบเก้ามันน่าจะต่ำไปครับเดี๋ยวลองขุดขึ้นก่อนลองซักเท่าไหร่ดีอะ สี่สิบไหมสี่สิบอาจจะเจอปึ๊บลองดูฮะเฮ้ยอ้าวเจอแล้วโอเคครับผมนี่เป็นไงจากประสบการณ์นะครับผมเฮ้ยห้องนี้ใช่หรือเปล่านะโอ้โหทางตันอีกแล้วเนี่ยแหละฮะถ้าแบบว่าไม่เจอเราก็ต้องขุดหาเอานะครับผมเอ้ยเดี๋ยวนี่มันคือแบบเป็นห้องทางตันเลยนี่อ๋อขุดขึ้นอาจจะเจอหรือเปล่าวะอืมมีความรู้สึกว่าจะไม่ใช่เลยเอาล่ะเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามขุดเอานี่ไงเออต้องมั่วครับจังหวะนี้ต้องมั่วเฮ้ยเจอแล้วอ่ะเฮ้ยเจอโคตรเร็วเลยอันนี้มีอะไรปะไม่มีอะไรครับขอขุดอันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเอาล่ะโอ้โหไม่วางให้อีกแล้วอะโคตรใจร้ายนะครับผมวางไปก่อนเลยแล้วกันฟืบฟืบคือแบบใจร้ายให้ทางตันมาไม่พอนะครับยังไม่วางให้เลยอีกอะโอ้แย่นะอย่างนี้แย่นะเอาล่ะวางเพิ่มไปอีกสี่นะครับจังหวะนี้เอ้ยแต่ผมเพิ่งเคยเจอแบบมันมีทางเข้ามาแบบนี้เด้อแบบมีสองทางเลยครับเออก็เท่ดีเหมือนกันนะตอนนี้เนี่ยของที่เราต้องการก็มีประมาณเนี้ยเนาะแอปเปิลทองนี้เผื่อไว้นะครับผมจังหวะนี้รู้สึกว่าพร้อมแล้วฮะไปเลยแล้วกันโอเคผมอ้าวโดนขังอยู่ข้างในงั้นเหรอทำไมต้องขังกันแบบนี้จังหวะนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแบบ warp ขึ้นไปแล้วก็ระเบิดถล่มเลยนะครับผมอย่างแรกก็โดบก่อนนะครับเอาล่ะมา warp ขึ้นไปกันดีกว่าปึ๊บโอ้ยจะตกตกตกโอ้ดีนะไม่ตายอ่าผมว่าผมเริ่มจากอันง่ายๆก่อนตรงนี้ครับผม warp ไปแล้วก็ต่อขึ้นมานะครับเอาล่ะไหนลองดิปึ๊บระเบิดแรงเปล่าอ่าไม่แรงครับผมขึ้นไปตรงนี้เลยละกันฮึบ คือแบบเราแค่ได้แบบเกือบแบบเอ้ยเดี๋ยวๆมันโดนเราสะท้อนเหรอหรืออะไรคือเราขึ้นมาได้แค่แบบเกือบถึงนะครับผมเพราะแบบ มันขึ้นแบบนี้ไม่ได้ใช่ปะล่ะเราต้องเล็งประมาณเนี้ยปึ๊บเอาล่ะแล้วก็ต่อขึ้นมาครับถือว่าได้อยู่นะฮะเนี่ยไปต่อเลยไปต่อเลยเออแต่ถ้าแบบเราอยู่อันที่มันสูงกว่าก็ถือว่าได้อยู่นะง่ายอยู่ซัดแอปเปิลทองไปเออระเบิดไปครับจังหวะนี้เอาล่ะขึ้นมาอันนี้ฮึบโอ้ยใจเย็นโอเคโอเคอันนี้มันสูงอยู่นะครับน่าจะแบบง่ายอยู่เล็งไปตรงนี้ครับเอ้ยมีตรงนี้อ่ะไปตรงนี้ก่อนปึ๊บระเบิดครับผม เล็งอันที่มันสูงกว่าเนี่ยจะง่ายกว่านะฮะฮึบระเบิดไป แล้วก็ตอนนี้เหลือแค่นี้เหรอไปไปไปเฮ้ยเดี๋ยวมีนี้ด้วยครับว่าไงจ้าระเบิดไปดีครับอันสุดท้ายแล้วปะเนี่ย bye bye ตุ้มเรียบร้อยครับผม <laughs> จังหวะนี้นะฮะเก็บเรียบครับผมโคตรโกงเลยไอ้จอบอันเนี้ยจอบแห่งการ warp นะฮะจังหวะนี้เดี๋ยวเรามาบวกกันเลยดีกว่า Ender Dragon ต้องมาวัดแล้วว่าใครโหดกว่ากันอะอย่างแรกก็ใส่หน้าไม้ไปก่อนเลยนะครับนี่มี multi-shot ด้วยโหถ้าผมมี multi-shot สิบนี่แบบคงโคตรโหดอะแต่ไม่เป็นไรนะฮะแค่นี้ก็โหดละก็มาดิครับอารมณ์แบบว่ายิงยังไงก็โดนอะอ้าวบินมาตรงกลางแล้วว่ะจังหวะเนี้ยโดนเข้าไปเฮ้ยช้าเออจังหวะนี้เราต้องมาวัดกันด้วยดาบแล้วครับ Come on man อ่าเรียบร้อยหันมาทางไหนจ้าทางนี้เหรอก็มาดิครับผมโดนไปโอ้โหโคตรแรงครับโอ้โหดูดิตบทีที่แบบหน้าสะบัดอะสมแล้วที่เป็นดาบเทพของเราอะไรอะไรบินบนตรงนี้คืออะไรจ้า รู้สึกแบบสับสนอะไรอย่างเงี้ยสงสัยแบบโดนเราตบแล้วแบบมันมึนไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ต้องมึนนะมานี่มานี่ come on นี่มันช็อตแบบเผด็จศึกนี่หว่า มาเลยมาเลยเพื่อนอืมอุ้ยอย่างแรงอย่างแรงโดนตบไปเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ตายเหรอดื้อว่ะมันดื้อดึงว่ะเอ้ยอีกนิดเดียวเท่านั้นเออก็มาดิครับผมเออเฮ้ยมาว่ะมาว่ะ เอาละลงมาได้แล้ว <laughs> ผมอยากจบโดยการฟันมันอะแต่ถ้าไม่ยอมลงมาก็ต้องโดนยิงแล้วแหละเฮ้ยเอาวนมาแล้วครับจังหวะนี้ก็มาดิครับช็อตสุดท้ายเจอหน่อยดาบแห่งจิตวิญญาณของเรานะครับลุยเลยฟันมันอืมเรียบร้อยตัวแตกครับผมโอ้โห <laughs> สุดยอดนะครับผมพลังแห่งอ่าไฟ โอ พี นะครับเนี่ยไฟสีรุ้งที่แบบว่าให้ของที่สุดยอดกับเราไปเลยนะครับผม sharpness สิบโอเคเอาเป็นว่าเรากลับกันเลยดีกว่านะครับจังหวะนี้ let's go โอเคมาก็เป็นหมู่บ้านที่เรานอน save ไว้อะเนาะเอาละฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่นอ่า plugin นี้เนี่ยสามารถไปอ่าซื้อได้ที่อ่าเพรชอนของวิปนะครับผมอ่าโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ